สวัสดีเพื่อนชาว Escape from Tarkov นะครับ วันนี้เราอยู่ในหมวด หมู่ของการปรับ setting สีจอสีภาพในเกมนะครับ ว่าถ้าค่า default เกมเนี่ยมันจะมืดมากเลยนะครับ อันนี้ผมพูดแบบ รวบรัดเลยนะครับ ก็คือค่า default เกมประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าอยู่นอกอาคารในที่โล่งแจ้งก็ สีประมาณนี้ครับ เข้าไปอาคารก็มืด ครับ อันนี้คือผมลืมปิด เนี่ย อันนี้คือเอาใหม่โทษที นี่คือค่า default เกมนะครับ คือเราไม่ได้ปรับสีไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะครับ ก็คือเป็นค่า default เกมเลย มันก็จะเป็นภาพประมาณนี้ครับ ทั้งข้างนอก นะ ข้างนอกแล้วก็ นอกอาคารในอาคารนะครับ อันนี้เป็นค่า default เกมนะครับ บางจุดบางมุมอะไรเงี้ย เรา มองไม่เห็นมันก็ต้องรอให้ภาพมัน generate เข้ามาถึงจะมองเห็นนะ โอเค อันดับแรกนะ เราต้องไปที่ setting ของ เกมก่อนครับ ที่หัวข้อของ post PFX นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ คือ setting ที่ผมใช้ก็มีประมาณนี้เลยครับ ทุกท่านก็สามารถปรับ ได้ตามต้องการได้เลยถ้าเกิดว่าจะตามผมก็ปรับประมาณนี้ครับ ก็มี อันดับแรกหัวข้อแรกมันก็จะเป็นปรับความสว่างนะครับ ผมปรับไปที่100นะครับ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นความอิ่มตัวนะครับ ผมปรับไปที่5นะ แล้วก็ความชัดเจนเนี่ยผมปรับไป100เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีสันนะครับ ผมปรับที่35นะครับ สีสันสีมืด สีเข้ม ก็ว่ากันไป แต่ว่าส่วนตัวผมสบายตาที่35 35นะครับ อันนี้น่าจะเป็นความคมของลูมาแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นความสว่างความทึบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มั้งไม่แน่ใจ เพื่อนๆถ้าเกิดว่ารู้ก็แนะนำกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปรับ ความคมชัดนะครับ ผมปรับไปที่100เลยนะครับ เพราะว่าถ้า แล้วแต่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าเอาสบายตาก็ นวลๆหน่อยก็ประมาณนี้ แต่ว่าผมปรับสุดเลยให้มันชัดไปเลยครับ นี้ต่อไปมันจะเป็นการ เป็นเหมือนคล้ายๆฟิลเตอร์อะไรประมาณนี้ครับ ผมใช้เป็น Chill Wave นะครับ โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 63 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสำหรับโหมดตาบอดสีนะครับ ก็เราไม่ต้องปรับนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องการมองเห็นอะไรก็สามารถปรับได้ แต่ว่าผมปิดนะครับ ก็ สำหรับ ในเกมเนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับ ปรับเกมนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะปรับเนี่ยก็คือเป็นNVIDIA Control Panel นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ต่อไปก็จะเป็นใน setting ของ Control Panel นะครับ ก็เราก็เปิด Control Panel มาแล้วเลือก ในหัวข้อ Display นะครับ เลือก หมวดหมู่ของ Adjust Desktop Color Setting นะครับ ส่วนที่เราจะปรับเนี่ยเราปรับแค่แกมมาพอนะครับ ซึ่งในส่วนของ Contrast หรือว่า ตัวแสงสว่างนะครับ เราเอาเป็นค่า default มาเลยก็คือ 50 50 นะครับ แต่ว่าแกมมาเนี่ยถ้าเป็นค่า default มันจะอยู่ที่ 1.0 นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตั้งค่าแค่ ตัว NVIDIA Control Panel เนี่ย คือเราปรับแกมมาไปที่ประมาณ 2.3 ขึ้นไปถึง 2.7 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราปรับสุดไปเนี่ย จอเรามันจะจ้าเกินไปครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ในโปรแกรมอัดผมเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยเห็นผลในส่วนของโปรแกรมอัดมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในจอที่เราเห็นนะครับ มันจ้าแล้วก็มันชัดเจนมันมีแสงสว่างมากกว่านะครับ เรามองเห็นได้ชัดนะครับ เราเห็นความต่างนะครับเอาง่ายๆแต่ว่าถ้าเป็นในโปรแกรมอัดแล้วมัน render ภาพออกมาเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามที่จอตาเราเห็น แต่ว่าในส่วนตัวผมเนี่ย setting ที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันก็เราเห็น ด้วยจอเราเองด้วยตาเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าปรับในเกมเนี่ยมันไม่เห็นความต่างเท่าไหร่นะครับ แต่เราถ้านอกเกมเนี่ยนอกในจอเราต้องปรับประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ระดับสีระดับจอของเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจอของผมเนี่ยผมปรับอยู่ที่ประมาณ 2.4 พอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปรับสุดเนี่ยมันจ้าเกินไปเผื่อเราไปใช้โปรแกรมอื่นเนี่ยหน้าจอมันจะดูจ้าเลยครับ มันดูอะไรไม่ค่อยสบายตานะครับ เอาเราปรับแค่เฉพาะในเกมเราพอ คือเราปรับแค่แกมมาอย่างเดียว เลื่อนแกมมาไปที่ 2.3 ขึ้นไปถึง 2.7 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องกด Apply ก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเผื่อจะใช้โปรแกรมอื่นเราจะได้ไม่ต้อง มาตั้งค่าใหม่เรากดออกอย่างเดียวอะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่ว่าผมไม่ได้กด Apply นะ จะกดก็ได้ก็แล้วแต่ครับ ก็ถ้าเป็น NVIDIA Control Panel เนี่ยก็ setting เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ไปดูในเกม มาดูในเกมนะครับ ปรับ NVIDIA แล้วภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นความต่างไหม นะครับ ทั้งในอาคารและนอกอาคาร อันนี้เป็นค่าที่ผมแนะนำนะครับ นี่สีก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราไปดูในอาคารนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ setting นี้ต้องบอกก่อนนะว่าใช้ได้ทุก map นะครับ ถ้าค่า default เดิมนะมันจะมองไม่ค่อยเห็น แต่พอเปิดแล้วเนี่ยมันจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับ พอมองออกเลยนะว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าปิดการตั้งค่าแล้วทั้งปิด NVIDIA ด้วยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ที่เรามองเห็นครับ สีจอผม โปรแกรมอัดเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็น ตามจอ 100% นะครับ แต่ว่าสายตาผมเนี่ยคือแบบว่าเราเห็นแบบเห็นชัดเลยข้างในสว่างเลยนะครับ มองเห็นทุกจุดเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ setting ของเกม Escape from Tarkov นะเพื่อนๆที่มีเทค setting ภาพยังไงแนะนำก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้ setting นี้แล้วมันดูโอเคดีนะครับ ผมเล่นได้ทั้งในอาคารแล้วก็นอกอาคารนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมอัดเนี่ยผมไม่ได้ปรับสีตามโปรแกรมอัดนะครับ โปรแกรมอัดไม่ได้อัดตามสีจอที่ผม setting มันก็เลยกลายเป็น ภาพมันมืดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ